สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ติดตามและรับชม ของฟาร์มEAK LoveBirds นะครับ ก็วันนี้มาให้ความรู้เรื่องกะเพราเล็กๆน้อยๆนะครับสมุนไพร ทางบ้านก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมเราก็เอากะเพรา ฟ้าทะลายโจรนะครับ ให้นกกินครับที่บ้านก็จะเป็นกะเพราแดงครับ
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ เช้าวัน พฤหัสนะครับ ที่ 4 นะครับ อันนี้เราเอากะเพราแดงครับ แล้วก็ฟ้าทะลายโจรครับ ให้นกกินตอนเช้าครับผม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ อย่าลืม หาสมุนไพร ให้นกกินครับผม ก็นกจะได้แข็งแรงนะครับ ไม่เป็นหวัดไม่ป่วยครับผม อย่างน้อยก็ช่วยบรรเทานะครับ เพราะว่านกตามธรรมชาติเขาจะหา แร่ดินต่างๆไว้กินนะครับผม ลองหาดูครับผม บ้านเราก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบกะเพรานะครับผม ใบมะกรูดก็ได้ครับ หรือฟ้าทะลายโจรที่เราหาได้ครับเนี่ยครับผมอันนี้ผมจะเป็นกับบ้านผมจะมีกะเพราแดง ครับ แล้วก็กะเพราขาวนะครับเอาให้กินครับ แก้ไข้แก้หวัดนะครับผม ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับผมเรื่องของสมุนไพรของนกนะครับ ที่บ้านก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้ครับนี่ครับ ในสวนครับข้างหลังนี้ก็จะเป็นกรงบินครับ ก็มีเยอะอยู่ครับ ช่วงนี้นกราคาลงครับ ก็จะมีลงอยู่ ครับผม นกนะครับผม ในสวน แล้วก็ นะครับก็จะมาลงมากินกะเพรากันครับ ครับ ขอบคุณมากครับผมที่รับชมและติดตามอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะครับ
อันนี้นกก็กินกะเพรากับฟ้าทะลายโจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนกไม่ขอบนะครับ เป็นนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาครับ เราก็เอาฟ้าทะลายโจรกับกะเพราแดงให้กินนะครับ ก็เป็นธรรมชาติครับ แก้หวัดครับ แล้วข้างๆก็จะเป็นกรงนกขอบตาครับผม ขอบตาเราก็ให้กินอยู่ครับ เดี๋ยวมันก็จะมีคลิปต่อไปอยู่ของสำหรับขอบตาครับมาให้ดูกันยาวๆครับ ดูกันเพลินๆครับ ก็ขอบคุณครับที่ชมนะครับผม ฟ้าทะลายโจรมีประโยชน์ครับ เหมือนเรายังแก้โควิดได้เลยครับผม อันนี้เราก็มาชมนกไม่ขอบตานะครับ เราก็เก็บฟ้านกขอบตานะครับ เราก็เก็บฟ้าทะลายโจรและกะเพราแดงให้เขานะครับ แก้ไขหวัดเพราะว่าฝนลงแล้วแดดก็ออกบ้างไม่ออกบ้างครับ นกก็จะมีอาการซึมๆเพราะเป็นกรงรวมนะครับ นกก็จะ อยู่ใกล้ชิดกันนะครับ เราต้องหาสมุนไพรให้เขากินนะครับผม อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของนกในสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมบนบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเอา กะเพราไปให้บนบ้านกันครับผม
นี่ครับ อันนี้กะเพราขาวนะครับ อันนี้เราจะมาให้ โซนนกบนบ้านกันนะครับ นี่ครับผม นกบนบ้านนะครับผม ให้นกบนบ้าน บนบ้านก็จะมีไม่ประมาณสัก30กรงได้มั้งครับผม โซนนกบนบ้าน ข้างหลังก็จะเป็นกรงบิน ครับ กรงบินครับผม นี่กะเพรานะครับผม กะเพรากับฟ้าทลายโจรครับนี่ฟ้าทลายโจร นะครับผมให้นกกินครับ อย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปให้นกกินครับ ก็ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกะเพราแดงนะครับ ลักษณะของกะเพราก็คือต้นจะเป็นสีออก ม่วงนะครับเขาเรียกว่ากะเพราแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นกะเพราขาวนะครับ หรือกะเพราธรรมดานะครับ ต้นก็จะเขียวๆประมาณนี้นะครับ ผม ต้นเขาจะเขียวครับ แต่ทางนี้ไหมครับเห็นไหมครับ ลักษณะของต้นเขาแตกต่างกันไหมกะเพราแดง กับกะเพราขาวไหมครับ สรรพคุณนะครับกะเพราแดงก็จะ มีมากกว่ากะเพราขาวนะครับ ลองไปเสิร์ชดูได้นะครับผม ฝนตกบ่อยครับ เราก็เลยเอามาให้นกกินนะครับผม กะเพรานะครับ